อืม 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 ดีครับ หงอยู่ไหนอะ สายป่านอยู่ไหน ฮะ ขอบคุณครับ ให้มันนะเปิดไฟนะ เอ้ยใส่หมวกนี้คืออะไร
อะไร ก็บอกไม่ได้อันนี้
เออเป็นโควิดเหรอ
แน่นอน เพิ่งเสี่ยงอยู่ตอนนี้
<laughs> แน่นอนคืออะไร ฮะ
รู้สึกว่าตัวเองอาจจะเป็นเมื่อวานนะเมื่อวานแต่ว่า
จริงปะเนี่ย
เหมือนแบบเรากลัวไปมากกว่ามันก็เลยเหมือนคิดว่าเราเป็นไง
panic ไปเองเออ น่า panic ไปเองมากกว่าพี่ว่า
ใช่เพราะว่าเมื่อวานรู้สึกว่าเอ้ยตอนเช้าเนี่ยรู้สึกไอแบบกระแฮมกระแฮมเลย
แค่ไอเอง PM เปล่า
แต่ตอนเนี้ย
PM 2.5หรือเปล่า
มา แต่ตอนเนี้ยเริ่มดีแล้ว
ฮะ อ๋อ
ไหนไปกินไหนวันเนี้ย
ไปกินไหนอะไร
ก็วันนี้วันเกิดไง
โอ้ยไม่กินไปข้างนอกไม่ได้แม่พี่ไม่ให้ออก
ไม่เชื่อเว้ย
ติดยังติดยังอะไรเจมยังไม่ติด เกิน ออกไม่ได้ครับเพราะว่า แม่ไม่ให้ออกนี่แม่สั่ง MK กินที่บ้านอยู่เลย
อืม
อืม
ไม่จริงไม่จริงยิมคิดไปเอง
พี่ดีบอกว่าใส่หมวกงี้ไม่น่าเป็นโควิดอะเป็นไรวะ
เป็นอะไร
เป็นอะไร ไม่เป็นไร
Happy birthday
อันนี้ออกไปไหนมาไหนด้วยเนี่ย
ออกไปแค่เมื่อวานแล้วก็ อยู่แต่ในห้อง
หืม
อยู่แต่ในห้องเนี่ยนี่ก็นอนอยู่แต่ในห้องดูซีรีส์ ก็เลยไม่ได้
อ๋อ
อาบน้ำสระผม
อืม ดีแล้วไม่ต้องออกไปไหนจริง ออกไปไม่ได้
รู้สึกกลัวตั้งแต่รู้สึกว่า
นะ
เมื่อเมื่อคืนเหมือนคิดหนักเหมือนคิดว่าแบบ เราอาจจะเป็นก็ได้เราอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่แบบอาจจะเป็น แล้วเพราะว่าที่บ้าน
อาจจะเป็นแค่กลุ่มเสี่ยงเลยแต่
เพราะว่าที่บ้านอะ
โควิดมันหายเองได้ปะ
ยังไงนะ
โควิดมันหายเองได้ปะ
ไม่ได้
พี่นี่ออกเป็นระยะสุดท้าย
ไม่แน่นะ จริง
พี่บอยบอกทำอะไรกันหนุ่มๆครับ ตรวจอาการครับตรวจโรค เห็นยิ้มใส่ โม่ง
ๆไม่โม้ไม่ได้สระผม
นี่ก็ เหงา เหงาขอบคุณพี่จูน ยิ้มอย่า panic <laughs> โอ้ยยิ้มอย่า panic
ใช่
<laughs>
นี่เพื่อนนี่เองใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ใช่เพื่อนอยู่
อ่า
เพื่อนอยู่เป็นแฟนคลับพี่เบสเลยนะ
เอ้ยใช่เหรอขอบคุณครับ
ใช่ตัวยงเลย
พูดให้มันรู้เรื่องก่อนยิ้ม
อะไรพี่ยินดี
เขาบอกยิ้มพูดรู้เรื่องอ่ะ
Birthday Happy Birthday
Happy birthday
พี่ยินดีอยู่ไหนเนี่ย
วันนี้มัน อยู่บ้านดิเขาจะไปไหนได้เขาโดนกักตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ลืม
สุดเป็นไหมไม่รู้แต่ panic กันไปหมดแล้ว
พี่นี่คือ
panic ไง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
ยิ้ม panic
สวัสดีเจอ
ทุกคนก็บอกยิ้ม panic หมด
ไม่
ฮะ
ตอนนี้หายดีเดี๋ยวดูซีรีส์ต่อเนี่ย
เรื่องอะไร
เรื่องโอ้หลายเรื่องวันนี้ดูตั้งแต่ตื่นนอน
เมื่อวานเพิ่งดู Kingdom จบเอง
เรื่องอะไร อืมตอนแรกไก่ดู
ได้ดูยัง
ยังไม่ดูมันยังแบบไม่อินมั้งมีแค่6 ตอนอยากดูแบบยาว
แต่มีคนบอกว่าแนะนำเรื่องอีเทวอนคัมัน Kingdom หมดตอนจบซีซั่น2อ่ะ
ๆจะไปดู
ฮะ
เหลือเรื่องอะไรที่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวคิด ก็เหลือ ไม่รู้มีไม่เยอะ
อีเทวอนดูยัง
ดูแล้ว
เห็นเขาบอกว่าหนุกสรุปหนุกไหมแนะแบบลองแนะนำให้หน่อย
หนุก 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 แต่ยังดูไม่จบนะเดี๋ยวจะดูต่อเหลืออีกประมาณกี่ตอน4 ตอน
อ่า
ใช่เหลือประมาณ4 ตอน
พี่เบิร์ดเข้ามา
สวัสดีพี่เบิร์ด
มีคน
พี่ยินดี
เฮ้ย ใช่ใช่ question มี question มา
คือ ไม่อ่านคอมเมนต์เลย
ฮะ คอมเมนต์ อันนี้ไปคุยกันในไลน์ไหมอะพี่ดีพี่เบิร์ดเนี่ย แฮกว่า
แล้วสรุปพี่เบสพาไปเลี้ยงไหมเนี่ย เลี้ยงวันเกิด
เลี้ยงอะไรไม่เลี้ยง เขาปิดกักตัว14หรือ22วันเนี่ยแหละ
22 วัน
เออ
สวัสดีพี่ริว
พี่ริวพี่ริวพี่ริวนะ พี่ริวทำหน้าโกรธใส่
พี่เบสเข้ามาคุยกับฉันไม่ได้คุยกับ
<laughs> คุยกับพวกหล่อนจ้ะ
พี่ยินดี
เพราะคู่กันค่ะเป็นซีรีส์ ซีรีส์ของอะไร เพราะคู่กันคุ้นๆเหมือนเห็นอยู่ I don't speak Thai มีคนบอกว่า spoil ซีรีส์ใหม่สักหน่อยได้ไหมครับ
spoil พี่เบส spoil แล้ว
spoil อะไรไม่ชอบ spoil ยิน spoil เลย เอาซีรีส์ที่เคยดูแล้วอะ
spoil ไง
ฮะ
พี่ยินดีคนสวย สวัสดีครับ
พี่คนสวยสวัสดีครับ
จริงเหรอพี่ริวพี่ริวคิดถูกป่ะเนี่ย
สวัสดี
คิดถูกคิดผิดเนี่ย
อืม
ขั้นกูของจีมเองไงอ๋อ
อ๋อ จบยังอะฮะ จะไปดู เดี๋ยวถ้าไม่ดูถ้าดูไม่จบเอ้ยมันไม่จบอยู่ข้างคา
ชิโมพี่เบส สวัสดีน้องเรียน
สุดๆละละ ละ ยิม มีคน request ให้ยิมพูดชัดๆมา
จริงเหรอ ชิบะ
มีคนถามอายุเท่าไหร่คะ
27พี่เบส
ยิม7แล้วเหรอ น่าแก่มาก
พี่เบสอะพี่เบสอะ
เพิ่ง23ครับเพิ่ง23วันนี้เลย
เอาวันนี้23อ่ะ
เออ
เดี๋ยว
แต่หน้าพี่ยังดูเท่ายิมอยู่เลยอะ
อืม
เออ ว่าไป
ไม่ได้ไม่ได้
จริงไงจริง
มาทงมาเท่าอะไร ยิ้มนานตั้งแต่
ๆดูแฟชั่น
16 17
มีคนบอกว่าวันเกิดเบสได้ของขวัญยังพี่เบิร์ด บอกไปว่าไม่มีครับ
ไม่มี บอกบ้านเลขที่ไปแล้วเดี๋ยวส่งไปให้
ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอ้าก็บอกบ้านเลขที่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ออกนอกบ้าน
ใครของ เดี๋ยวพี่บอกห้องยิมแล้วกัน ให้ส่งไปฝากห้องยิมนะ
ได้ส่งมาห้องยิมก็ได้
เออ อย่าเอาไปกินหมดนะ
เออขนมที่ซื้อเมื่อวานก็กินหมด
ควร request ให้สองคนพูดชัดๆอ่ะ ใช่เปล่าเจ๊
จริง
นี่พูดชัดนะไม่ได้ยินเหมือนที่พูดไม่ชัด
ใช่ยิมก็พูดชัด
อันนี้คุยไม่รู้เรื่อง
ซีน่าเปิด กล้อง หรือยัง
มีคนบอกว่าคู่กันไม่จบอย่าเพิ่งไปดูในนั้นเข้าค้างคา ตายแล้ว เฮ้ยทำไมอ่านไปฟัง
บอกเลยแบบ สวัสดีพี่เก่ง
ไปเลยมากๆไอ้ยยิมลองพูดแบบพี่เก่งดิ พี่อยากเห็นนะ
ไม่เอา
แบบไปเลยมากๆมากๆอ่ะ
อืม ไม่
พี่
พี่เบสพูดก่อนดิ
<laughs> พูดไงเดีย เออ เขิน
นั่นแหละก็ไม่ได้ทั้งคู่แหละ
ไปเลยบ้างมา ใช่ปะ
ไปเลยมาก
<laughs> อันเนี้ยเหมือนเนี้ยเหมือน
ๆใช่เหรอไม่เหมือน
เหมือนเหมือนเหมือนพี่เก่ง เออไปเรื่อยหรือเปล่ามีคนถามไปเรื่อยหรือเปล่าให้ไปเรื่อยครับ ปกติ
พี่เก่งอะไปเรื่อย เฮ้ยเอาฟิลเตอร์มา
เอ้ยมันฟิลเตอร์ได้เหรอ ฟิลเตอร์เก่ง
เด็กมาก
เออฟิลเตอร์น่ารักน่ารักดีว่ะ
เนี่ย
เออดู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  เฮ้ยมันไม่เห็นอ่ะมันไม่เห็นหมดอ่ะ
มาเล่นด้วย ไม่มีเสียง
อ่า มามา มามาไอ้หนู
ยิมทำไมมืดจริงเหรอมืด แสงไม่เข้า ปิดดีกว่า เฮ้ย ฟิลเตอร์เอาฟิลเตอร์
ในนี้ดีกว่า เอ้า
ไม่เอา ไม่เอา
ABC Game ดีพูด ดีอะไรวะ ไม่เล่น มั่วไปเปล่ามั่วนิดนึงมั่วนิดนึง ใครใคร ใครก็ได้เอาหูฟังออกจากมือยิมหน่อยครับเล่นไม่หยุดเลย
จริงเหรอทำไมยิมไม่เห็นคอมเมนต์ เฮ้ยโทรศัพท์
ริวพี่ริวพูดพี่ริวพูด
ไหนไม่เห็นพี่ริวเลย
หาไม่เจอดิมันลึกแล้ว มีฮาวอุ้ยมีแต่คนจีนมีฮาว
อ๋อ
fighting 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 เวยโป my เวยโป account I can log เอ้ย I can พี่ล็อกอินเข้าเวยโป account ไม่ได้อะทำไงดี มันเป็นเบอร์เก่าแล้วพี่เปลี่ยนเบอร์ใหม่ต้องทำไงอะ
มันคือ ไหนขอ เบอร์หน่อย
I can log in I ต้องพูดว่าอะไรวะเอ้ย I can log in to my old Weibo account because I change my phone number. How do I do? ลองพูดดูดิ ไหนอะ
แต่เมื่อวานไปสยามมาคือแบบคนแบบน้อยมาก
ได้เหรอ มาลุยกันดีกว่า
ๆยิมไม่ได้สระผมยิมไม่ได้ป่วยยิมไม่ได้เป็นโควิด-19 นั่นแหละ เฮ้ย
<laughs> อ่า สู้ไงวะ
อะไรเนี่ยพี่เบส ไปเรื่อยมาก
สู้ไง นี่อ่า ไม่พี่ฆ่าตัวเอง
ๆนึกถึงเล่นเกมโทรศัพท์ คนอะไร สวัสดี
อ่า
สวัสดียิ้ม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 
อ่า อ่า
Love you love you love
มาดิ โอ้มีว่า
เนี่ยไหมคนแบบคนบ้าๆชอบเล่นเกมอะไรประมาณนี้
<laughs> ว่าอะไร เออมา
อันนี้อยู่ไหนนะอยู่ในห้องหรือว่าอยู่ไหน
อยู่ห้องสิห้องพี่
เหมือนมานั่งดูเด็ก3 ขวบใช่ใช่พี่ดี3 ขวบเลย
อ่ะ
2 ขวบเลย
3 ขวบหาเลฟิลต้า
เล่นกันครับ
ไม่เพิ่งรู้ว่าใน
ดูแลดีๆ
ไลฟ์มันเล่นได้ไงมันนี่ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วก็เลยเคยอยู่ ความปลอมในตัวคุณคือ
อันนี้สั่ง MK มากินไม่กลัวโรคติด
ไม่มันเป็น delivery เพราะว่าร้านอาหารตอนเนี้ยคือเปิดแต่ว่าไม่ให้นั่งร้านมีแค่ delivery หรือซื้อกลับบ้านเท่านั้น
ยิ้มไม่เห็นฮะ
ก็ไม่รู้จักตามข่าว
รู้ตามข่าวเมื่อวานก็สับไปตามข่าวมา
ไอ้
โอ้ไม่อยู่เลย <laughs> เคยเห็นคนเล่นอันเนี้ยแล้วโคตรตลกเลย
อันนี้ไงส
เล่นแบบ acting
ไปบ้างสไปบ้างที่เล่นที่จำได้
เออ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะฮะ
No มีคนบอกห้ามเบที
ใช่ห้ามยังไงก็ไม่หยุด พี่เบนมันดื้อ
ไม่มีใครห้าม
เอออันนี้แหละ หนูหินหนูหินใช่ไหม ยิ้มเห็นเราเปล่าเห็นครับ
ว่า เงาครับ
เห็นเห็นทุกคน
อืม
แล้วก็ไม่เห็นบางครั้ง
อันนี้แปลว่าอะไรอ่ะคนน่ะ
แปลว่า น่ะไม่น่ารัก
นะ ไหนมีคำถามอะไรอีก พี่เบสมีน้องชายใช่ไหมคะ
อันนี้ไป
ยิ้มต่อให้พี่หน่อย
อะไรนะ
พี่เบสมีน้องชายใช่ไหมคะ
พี่เบสมี น้องชายแล้วก็มีพี่ชาย พี่เบสเป็นคนกลางใช่ไหม
ฮะ
ใช่
ใช่แล้วยิมเปิดช่องคำถามได้ปะ
เออ
เปิดไม่ได้เหรอ
ใช่ ไม่มี
ไม่มีเหรอ พี่เบอร์บอก
ไม่มีหรือว่ายิ้มไม่รู้ไม่รู้
ถามตอบกันเถอะเล่นถามตอบกันเถอะ
ถามไงอะ
ทุกคนขำอะหรือว่ามันแปลว่าอะไรวะ ตายละเปลี่ยนก่อน
เฮ้ย ไม่ดีแน่เลย
What does this mean มันตัวอักษรเดียวกัน
มันคือ
Pick you pick me พี่เบสคือหนูครับไม่ได้ใช่ไหม เปลี่ยนดีกว่า
ใช่ไม่มีใครห้ามพี่เบสได้ เนี่ยเดี๋ยวไปวิ่ง รอบ ที่จอดรถนะ
เอ้าสรุปฟิตเนสปิดใช่ไหม
ปิดตั้งแต่เมื่อวาน ปิดตั้งแต่วันที่พี่เบสบอก
อืม ยังไม่หลับ
เอาให้ถึง60เดี๋ยว
โอ้ยลองดูอยู่เนี่ย
ออกไปเลย
ไอ้สับตา เดี๋ยวสู้
แล้วทำไมถึงสั่ง MK มากิน
ที่บ้านอยากกินก็เป็นวันเกิดพี่ละมั้งอยากกินกัน ทำไมพี่ยิมใส่หมวกหนาวหรอ
ใช่ในห้องยิม เพราะไอ กระแฮมหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยเปิดแอร์เย็น เป็นเพราะเปิดแอร์เย็นมั้ง
คำถามคือ
พี่ยิมไม่เล่นทวิตเตอร์
มีคนถามว่า
ยิมไม่รู้จะเล่นทวิตเตอร์อะไร
มีเรื่อง พี่เบคกับพี่ยิมยังไม่เปิดกล้องหรอคะ แล้วตอบไปว่าไงดี
อ่า ยังไม่ได้เปิดกล้องครับ เพราะว่า
เพราะว่า
ถ่ายไม่ได้ตอนนี้
ครับ บาดแผลไหมอ๋อไอตัวอักษรที่ติดบนมาแปลว่าบาดแผลไหม
เหมือนที่ป้องกันผีปะผี
ไม่ใช่คนละอัน Can you register new Weibo account?
ได้จุดซีรีส์
Okay, I will register new Weibo account.
หนวด มา
Happy birthday, thank you. มีคนบอกว่า MK มีเชื่อไม่ใช่เชื้อนะเชื่อโควิด
ใช่เชื่อ
MK เข้าข้างโควิดเหรอ
มันคือ มันคือสายพันธุ์ใหม่
เชื่อเชื่อนะไม่ใช่เชื้อ
ยิ้มกิน ยิ้มดื่มน้ำวันละ3 ลิตรแล้ว2 ลิตร
ขี้โม ไปไหนไม่เคยเห็นกินน้ำเลย
รู้ได้ไงพี่เบสพี่เบสนั่นแหละไม่กิน
อ้าวพี่ก็อยู่ด้วยไง
ไม่ ก็ก่อนที่พี่เบสจะมายิ้มกินเยอะ เพราะว่าพี่เบสมัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์เล่นเกมยิงอะไรก็ไม่รู้
พี่เล่นเกมใช่พี่เล่นเกมติดเกม
ครับดูแลวันนี้จะไม่ออกจากบ้าน24 วัน
ออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกเครียดเหมือนกันเนี่ย
จริงไม่ได้ออกกำลังกายจริงๆนะเนี่ย
นี่ว่ะเท่ โย่
อ้วนขึ้นแน่ๆเลย
อืมอยู่ละ Can you say something to Chinese fan?
ตาลาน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  นั่นเบสฟ้องแล้วทำไมเด พี่เตยพี่เตยไม่ฟังพี่เบสสิ
สินชาวมีคนบอกให้ สินชาว ยิ้มพูด พูดเลย
พูดอะไรนะ
สินชาว
สินชาว
<laughs> Weber has no virus. ใช่ใช่ 你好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  Is he handsome? เขาถามว่ายิม handsome ไหม เออ
Yes
<laughs> ตอบเองอะ
ใช่ ใช่ไหมพี่เบสฟิลเตอร์เยอะจังเลย ใช่พี่เบสฟิลเตอร์เยอะ มาก
พี่ลบไม่เป็นครับ อันเนี้ย
ๆคือ
ลบฟิลเตอร์ไม่เป็น
นี่ไงกดไอ้ตรงที่มันเป็น อันนั้นอะที่เครื่องหมายหยุด
I don't understand.
เบื่อมากเลยเมื่อไหร่จะเบื่อ
Not do not sad.
เป็น จริง ยิมเป็นอะไร ยิมไม่ได้เป็นอะไรเลย
พูดภาษาจีนนะ
วอไอนี่ใช่ป่ะเนี่ยเออ
โอ้ย ใช่ ชื่อฟั่นชื่อฟั่นหลาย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 
สื่อฟ้าเหลอมา
ชื่อฟั่นเลยมา
สื่อฟ้าเลอ
เราชื่อนีฮาว
ไม่มีภาษาไทยเลยเนี่ย
เราชื่อใจเจียนเออไม่มีไม่มีภาษาไทยเลย
จริง ไม่อ่านไม่ออกเลยเนี่ย
มีคนถามว่าเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันสักทีนะ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ตึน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 กี่โมงแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้วอะ
5:44เดี๋ยวไปหาซื้อขนมปัง ไม่รู้ว่าจะมีอยู่หรือเปล่า
เอาไว้ มีคนถามว่า อีกนานไหมครับจะเปิดกล้อง
หลังโควิดแน่เลย
หลังโควิดจะ
จะ
จะ จะ จะ จะ
เศรษฐกิจจะดีขึ้น
ใช่พี่ก็ว่าไง
ใช่แฟนต่างชาติพี่เบสเยอะมากๆ
ขอบคุณครับ เสียเสีย Your Chinese is good. My Chinese I have been learn Chinese when I was on primary school. Yeah.
ไม่ยิมกินขนมปังโฮลวีตนะเนี่ย ยิมกินขนมปังโฮลวีต ยิมเอาขนมปังไปปิ้ง
นะ
แล้ว มันจะไม่อ้วนเท่ากินธรรมดา หลังโควิดจะได้เจอกันใช่แล้ว ก็ขอให้หยุด 2 อาทิตย์ก็ขอให้โควิดหายไป
ฮะ หลังคุยเราจะได้เจอกันใช่ไหม
ใช่ถ้าโควิดยังหายนะ ถ้าโควิดไม่อยู่แล้ว แต่ถ้าโควิดอยู่ก็ ร้องไห้
ยิมชอบสีอะไรครับ
ทุกสีไม่รู้ เอาอะไรอะเสื้อผ้าหรือว่า
เสื้อผ้าแล้วกัน
ถ้าเสื้อผ้า สี ดำขาวชมพูแบบอ่อนๆแบบชมพูอ่อนแล้วชมพูแบบนี้แล้วก็สีบู
ชอบทุกสี
บูออกเขียวๆอ่ะ
<laughs> ชอบทุกสี
เออแล้วสี อยู่ที่ว่า
อย่างนี้ดีกว่า
ของสิ่งนั้นเป็นอะไร ไม่รู้จริงๆชอบทุกสีนะแต่ว่า
มีคนบอกให้ spoil อะไร spoil ซีรีส์หน่อยซีรีส์เรื่องอะไรครับ
ออนเกม คอเสื้อยิม ลึกไป ใช่ไม่ลึกอ่ะ เออคอเสื้อไม่ลึก ป้องกันโควิด
เฮ้ยเดี๋ยวไปกินข้าวละ
บ๊ายบาย
<laughs> ไม่มีไลน์ดีเลยเว้ย เดี๋ยวไปละ
ไปเลยทิ้งอยู่คนเดียวเลย
เดี๋ยวมาไลฟ์มาใหม่ไลฟ์กันใหม่ I love you ปักปัก What was that? Come to China please.
ฝาก กินเผื่อด้วย
Sure. Tell me please. I can tell nothing because we don't know anything.
นั่นแหละ
วีนะครับ love you.